สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการเลือกซื้อยาฟ้าทลายโจรที่ถูกต้องเราจะดูยังไงและปลอดภัยนะคะ เพราะตอนนี้ยาฟ้าทลายโจรออกมามากมาย แล้วก็มีปลอมด้วย มีสวมสิทธิ์ สวมลิขสิทธิ์ ขอผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยไม่ได้สนใจว่า จะอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้เอามาขายอย่างเดียวหลายๆแบรนด์นะคะ แต่เรามาแนะนำกันว่าวันนี้เราจะดูยังไง เราจะตรวจสอบจากตรงไหนว่าสินค้านั้นน่ะเป็นยาฟ้าทลายโจรแท้และเขาถูกต้องและเขาไม่ได้ผสมอย่างอื่นให้เราทาน เราซื้อไปหลายๆแบรนด์เราก็ไม่รู้ขอให้มีกล่องสวยๆแพ็กเกจจิ้งสวยๆมีเลขที่จดแจ้ง เราก็มั่นใจแล้วใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ เขาอาจจะสวมสิทธิ์สวมเลขอย.มานะคะ พี่น้องแนะนำให้เข้าไปตรวจที่องค์การอาหารและยาก่อน เข้าไป search ได้เลยนะคะ ในการตรวจสอบนะคะ คุณภาพยาแล้วก็เลขที่การจดแจ้งทะเบียนยาอย่างยาฟ้าทลายโจรของคุณหมอสมหวังเนี่ยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะก็ได้จดนะคะ ทะเบียนยาตั้งแต่ปี 2547 นะคะจดมาเลขที่ G4/47 นะคะ เป็นยาฟ้าทลายโจรแท้ 100% นะคะ เมื่อจดมาแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องผลิตให้ถูกต้องเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยาแพทย์แผนไทยที่ผลิตมานานแล้ว ผลิตมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ก็คือยังผลิตขายอยู่ได้ตลอด เนี่ยเรามั่นใจแล้วว่ายาฟ้าทลายโจรของคุณหมอสมหวังเนี่ยของเขาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ฉะนั้นเนี่ยมาดูกันเลยว่าในตัวยาเนี่ยมี ขนาดเขาเท่าไหร่ มีอะไร มีสาร andrographolide เท่าไหร่ เราจะต้องกินยังไงนะคะ ใน 1 กระปุกเนี่ยมี100แคปซูลนะคะ ใน 100 แคปซูล ในแต่ละแคปซูลบรรจุ 500 มิลลิกรัมต่อแคปซูล ก็คือต่อ 1 เม็ดนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาก็จะมีสาร andrographolide 20 มิลลิกรัมเลยนะคะ ต่อเม็ด ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นโควิด หรือเรารู้สึกว่าเราจะเป็นโควิด ไม่ว่าจะมีอาการไอเจ็บคอมีน้ำมูกเหนื่อยง่ายหรือเพลียก็แล้วแต่เนี่ย พี่น้องแนะนำรู้สึกตัวร้อนเนี่ยทานเลยนะคะ เพราะว่าอย่าปล่อยให้เชื้อลงปอดเด็ดขาด เราควรจะต้องมีติดบ้านเอาไว้ เพราะว่าอะไร อายุของเขาเนี่ยอยู่ได้ 4 ปีเนาะ 4 ปีเนี่ยโควิดพี่มั่นใจว่าเราก็ต้องระวังกันตลอด ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีอาการเนี่ยให้รีบทานเลยนะคะ วันละ 3 มื้อนะคะ มื้อละ 3 เม็ด เพราะว่าเขามีสาร andrographolide 20 มิลลิกรัม 20 มิลลิกรัม เราทานวันเช้า 3 เม็ด กลางวัน 3 เม็ด เย็น 3 เม็ดเนี่ยมันจะเท่ากับ 180 มิลลิกรัม ผู้ป่วยที่เป็นโควิดควรจะต้องได้รับสาร andrographolide ต่อวันเนี่ยคือ 180 มิลลิกรัมในการรักษาเบื้องต้นนะคะที่เป็นระยะสีเขียวนั่นเอง ส่วนตัวนี้เราสามารถทานแล้วก็อยู่เป็น Home Isolation ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ที่จะไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นเลย ฉะนั้นเนี่ยใน 5 วันนี้ขอให้จัดเต็มนะคะในการรู้สึกว่ามันไม่ดี แต่เราก็ต้องเข้าไปลงทะเบียน Home Isolation เพื่อที่จะ บอกว่าตัวเองนะป่วยด้วย แต่ว่าเราก็ต้องไปตรวจด้วยนะคะ ระหว่างเริ่มทานยาไปตรวจเลยนะคะ ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็ได้นะคะ ไปตรวจโควิดก่อนนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็คือรักษาตัวเองไปด้วย ฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าวิธีการเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย คือโควิดน่ะ ถ้ามันเริ่มเป็นนะคะ มันไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้ามันยังไม่ลงปอด ฉะนั้นพี่น้องขออนุญาตแนะนำให้เราติด ฟ้าทลายโจรไว้ที่บ้านเลยนะคะ เวลารู้สึกตัวว่าไอครั่นเนื้อครั่นตัวทานก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้เชื้อมันลามเร็วมากนะคะ อย่าปล่อยให้จากสีเขียวเป็นสีเหลืองและเป็นสีแดง ซึ่งคนที่ปล่อยตัวเองนะคะ ไม่ดูแลตัวเองโอกาสที่จะ เป็นสีแดงเนี่ยคือแรงมากก็คืออาจจะเป็นช่วงสุดท้ายเลยนะคะ พี่น้องเนี่ยก็เลยมาแนะนำว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงนะคะนี่นะคะ ฟ้าทลายโจรแท้ 100% นะคะ ของคุณหมอสมหวังนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะคะที่ Beauty Pro Thailand นะคะ